พา รัต ทั้งวานโช อันว่าพรามมเนชรังพารัตวา ดชาติเข็น ใจ ขัดฉันโต ตั้งแกงกนไต เต้าตามอรัญญาวิธีมีสำคัญข่าวแหล่งไม้ อันนายพเนนจอลันเจนตำบุตรบอกแจ้งแล้วต่อภายหลังนะ อัตถา สังอาจุตังก็ปันศพพบเล่นสิทธาจารย์จอมอันจุดใจจงเจริญจริยายอดโยงคี ก็ กองกูลทางพิธีกระทำนมัสการจึงกล่าวปันติสันทานตายธรรมถึงทุกข์กังภัยพยาธิและเหลือบยุงบุงรานรินกินโลหิต สับพังภัยอสรังพิษพวกพารมฤคลายกาดอันจะรบกวน ทำที่ทวนถึงที่เที่ยวสังแวงห่างเล่นสิทธาจารย์เจ้าจึงแจ้งเหตุวันสับปังภัยอาเพศไม่พางทางเกลื่อนทำอะไรทั้งมูลปลานกองห่างง่ายไม่ฝืดเครื่องขัดสนพ้นเอมมังอ่อนจึงอันจึงขบฉันก็มาก มี เชิญ ท่านชี ชำระเท้าเสียสิ้นธุรีในโรงน้ำ กันทำพัดตั้งกิจกินในผลลังไม้มีอยู่มาก คลาน พิงวันเจ็ดชั้นจงชันเถิดน้ำชันเราก่อนตักไว้ในตุ่มเต็มตามแต่จะปรารถนา นะ ท่าน ทุเรศสัญจรและมาในวันนี้ นามสิงสวัสดิวิเศษเขตเกษมสาร การเจริญอย่ารังรอ เล่งฉันตนั้นทันที เล่นเจ้าคำ เจ้าประคุณใจอารีลบจะให้รับพระทานนั้นทรงพระคุณหนึ่งหางอันใดมาเปรียบปลานบ่มีได้ ข้า เป็นชินจึงของรับดำรงไว้ในวาง กล่าวด้วย ข้างเท้า อุตสางหังสืบสองจึงพองมันทางนี้ด้วยมีกมลโมงมาดหมายเป็นทรงใครเป็นศพพบพระองค์อัครบรมมันธานา ทิพบดี มีนามลำเพศสยันนันดอนอดุลเนดวงดีโลกเลิศกษัตริย์ในสากร ยติชานาสิ สัง สเม